เราจะมาเช็คภาวะกล้ามเนื้อลีบกับเก้าอี้1ตัวนะคะ นี่เลยนะคะ เก้าอี้1ตัวนะคะ
กติกาคือนั่งลงให้ก้นแตะเก้าอี้แล้วลุกขึ้นยืนให้สุด 5 ครั้งต่อเนื่องกันนะคะ ต้องทำให้ทัน 12 วินาทีแบบนี้นะคะ 2 3 4 5 5 ครั้งจับเวลาภายใน 12 วินาทีนะคะ
จำไว้เสมอนะคะ ขาคือฐานของชีวิตคือฐานของร่างกายเลย ถ้าวันนี้คุณขาไม่แข็งแรงนะ ล้มป่วยง่าย แสดงว่าคุณขาดโปรตีน และที่สำคัญอย่างน้อยคุณก็ต้องแบบทำใดๆก็แล้วแต่สควอตบ้างนะคะ และถ้าใครทำแบบทดสอบเมื่อกี้แล้วเกิน 12 วินาที คุณมีภาวะดื้อการสร้างกล้ามเนื้อนะคะ หรือใครน้อยกว่ามากกว่า คอมเมนต์มาบอกได้นะคะ เราจะสุขภาพดีแข็งแรงไปด้วยกันค่ะ ไม่ได้เป็นหมอแต่เป็นห่วงนะคะ จาก THEAe_Saveyou อยากดูแลทุกๆคนค่ะ คลิปนี้ดีเป็นประโยชน์กดหัวใจแล้วก็แชร์ออกไปด้วยนะจ๊ะ